MinGamer.TV เกมไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนที่ทำร้ายกันเอง ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและมาคอมเมนต์ก่อนใคร กดเลยกดเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Unpacking นะครับ ก็เป็นแนวเกมเกี่ยวกับการจัดของย้ายของนะครับสำหรับใครที่ชอบจัดบ้านหรือว่าชอบจัดระเบียบอะไรอย่างนี้นะครับ ผมว่าก็น่าจะเหมาะเลยนะ คือคอนเซปต์เกมนะครับก็ค่อนข้างเรียบง่ายเลยนะ เราจะมีเป็นลังกระดาษอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เอ่อต้องเปิดออกมาดูนะครับ ว่าจะมีอะไรอยู่ด้านในนะ ซึ่งเราไม่รู้มาก่อนนะครับ อาจจะเจอเป็นตุ๊กตาเป็นลูกฟุตบอล เป็นหนังสือสมุดอะไรพวกนี้นะ เราก็ต้องเอามาจัดแค่นั้นเองเลยนะครับ อันนี้คือคอนเซปต์เกมนะ ค่อนข้างเรียบง่ายเลยนะครับ แล้วก็พวกดนตรีประกอบหรือว่าภาพของตัวเกมนะครับ ผมว่ามันก็ผ่อนคลายดีนะ ถือว่าเป็นเกมแก้เครียดแล้วกันนะครับเกมนี้นะ แล้วก็ถ้าใครอยากลองเล่นดูนะครับ ก็สามารถไปโหลดฟรีได้ที่ Steam เลยนะ ตอนนี้ก็เป็น demo นะครับ ชื่อเกมก็ตามนี้เลยนะ Unpacking นะครับ นี่ตามนี้ โอเคครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ ไปครับ play เกม ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ อันนี้ก็คือตัวเกมนะ ภาพเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือกล่องลังกระดาษนะ เราก็ต้องเปิดดูก่อนนะครับว่าจะเจออะไร อ่า เจอเหมือนเป็นพวกสมุดไหม สมุดหนังสือนะครับ อันนี้เปิดได้ปะโอเค เปิดได้นะ ก็เดี๋ยวเก็บไว้ด้านในแล้วกันนะครับ อ่ะ วางไว้ เอ่อ ตุ๊กตากบครับ การหมุนสิ่งของก็กดคลิกขวานะ วางไว้ตรงนี้แล้วกัน เออหรือไม่บนที่นอนได้ไหม เอาได้ครับ สวย อันนี้ตุ๊กตายูนิคอร์นนะครับ โพนี่ปะเนี่ย อ่า วางครับ โห ตุ๊กตาเพียบเลย ของเล่น นี่ก็ใช่ครับ โห เยอะนะ เออวางนี่แล้วกัน ยูนิคอร์นมาอีกตัวหนึ่งครับ งั้นเดี๋ยวตัวนี้วางไว้ด้านบนดีกว่า อ่ะ อันนี้จะได้คู่กันครับ โอเค ต่อไป เอ้า ตัวโทรใช่ไหมอันนี้ วางนี่แล้วกัน โอ้โห ตุ๊กตาเยอะมาก ของเล่นเยอะมาก เฮ้ย ทามากอตว่ะ เออ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนละกัน ตุ๊กตาเป็ดใส่แว่น เอ้ย ก็เท่ดีนะ วางด้านบนแล้วกัน ที่นอน โอ้โห ตัวเริ่ม มาครับ ตุ๊กตาหมู อันนี้เป็นรูปภาพครับ วางนี่แล้วกัน อ่า ต่อไปวิทยุครับ อ๋อ เดี๋ยวนั้นมันก็วางได้หมดเลยนะครับ วางบนพื้นก็ได้นะ งั้นก็วางไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่า อันนี้เป็นตลับเทปหรือเปล่า น่าจะใช่นะ อ่าหนังสือครับเรียงไว้ อ่าเรียงไปเลย เรียงยาวๆครับอันนี้ อันนี้วางตั้งไม่ได้นะต้องวางแนวนอน โอเคกล่องที่หนึ่งหมดแล้วนะครับกล่องสองมาสิ ลูกฟุตบอล เอ่อวางไว้ตรงนี้แล้วกัน กระเป๋าเป้วางนี่ ถ้วยฟุตบอลครับเหมือนเป็นถ้วยรางวัลนะนะ เอ่อวางไว้ ตรงนี้แล้วกัน อันนี้มันเป็นพวกแปรงนะครับ แปรงวางไว้ตรงนี้ ธรรมก๊อตเหยียบมานี่ก่อน โอเคเหยียบมาเหยียบมา ไม้บรรทัดเหรอ <laughs> เนี่ยคือเราไม่รู้นะครับว่าจะเจออะไรนะ ไม้บรรทัด เอ่อวางนี่ก่อนแล้วกัน ต่อไปเป็นเหมือนไดอารี่นะครับ ก็วางอ่ะซ้อนไป อันนี้เป็นสีเทียน เอ่อสีเทียน วางนี่ก่อนแล้วกัน หนังสือ แบบนี้เต็มแล้วนะครับ ต้องเปิดมาตรงนี้ โอ้รูปอย่างใหญ่ ติดนี่เลย กระปุกออมสินหมู วางตรงนี้ หนังสือ เรียงได้เรียงครับ อันนี้อาจจะเป็นพวกแบบของเล่นนะ อ่ะวางนี่ อะไรอ่ะ เหมือนจุกอะไรก็ไม่รู้ เออ อันนี้เป็นรูบิกครับวางนี่ ถังขยะอ่ะตรงนี้ เฮ้ยกระดานหมากรุกใช่ไหมหมากรุกหมากฮอตวางนี่เลยแล้วกัน นี่เป็นพวกบอร์ดเกมอ่ะนะวางนี่ โอเคกล่องสุดท้ายครับมา หนังสือสมุดนะครับวางซ้อนนี่เลย กรรไกร เออวางนี่ ยางลบ โอเคพอดีเลย โอ้ตุ๊กตามังกรครับตัวยังใหญ่ วางด้านบนไปดิ อันนี้อาจจะเป็นออปเตอร์ วางนี่แล้วกันถ้างั้นเดี๋ยวผมมาย้ายถังขยะดีกว่า ย้ายมาฝั่งนี้ เอ่อวิทยุ อืม เอาวางนี่แล้วกันวิทยุโอเค หนังสือเรียงไปครับ อ่าเรียงไป เฮ้ยเกมบอยว่ะ โหแต่ว่า <laughs> ของเอ่อที่วางไม่พอแล้วนะครับ ลิ้นชักงั้นเดี๋ยวโยนพวกกรรไกรไว้ด้านในได้ไหม กรรไกรไม้บรรทัด เออ แปรงวางนี่ เทป อ่ะวางนี่ สี ใส่ไม่ได้อะสีวางนี่แล้วกัน ยางลบ เออ ยางลบ อุปกรณ์ใส่ด้านในครับ เกมบอย วางนี่ ต่อไปตุ๊กตาอีกแล้ว เอาไว้ด้านบนเลยแล้วกัน บนที่นอน อันนี้หนังสือก็เรียงไปครับ เรียงไป จะเต็มแล้วนะหนังสืออ่ะ อันนี้เป็นพวกของเล่น วางไว้ตรงนี้แล้วกัน ไฟฉาย วางนี่ หนังสือ เอ้ย ไฟฉายวางแบบข้างที่นอนได้ไหม ข้างหมอน เออ รถของเล่นวางนี่ครับ เอ่อ ที่กระโดดเชือก วางนี่ อ่ะเรียบร้อยครับ กล่องหมดแล้ว เออ เหมือนว่าเราจะวางผิดที่ใช่ไหม อืม วางนี่แล้วกัน แล้วก็ไดอารี่เล่มนี้ วางนี่ ไม่ได้ครับ ต้องวางให้ถูกตำแหน่งด้วยนะ วางนี่ได้ไหม ไม่ใช่ วางไหนอะทีนี้ <laughs> เอ่อ นี่ได้ไหม ไม่ได้ เออ เหลืออันเนี้ยวางที่ไหนอะ เหลือไดอารี่ที่ล็อกกุญแจนะครับ อืม ลิ้นชักหรือเปล่า เออ เพราะเหมือนแบบเป็นของสำคัญไหม เออ น่าจะใช่ครับ พวกนี้ก็ใส่ไปใหม่ อ่า ผ่าน โอเค อย่างนี้นี่เอง ก็มีแบบแนว puzzle นิดนึงนะ การจัดของ ปี สองพันสี่ ครับ ก็เหมือนว่าเราจะโตขึ้นนะ เมื่อกี้เหมือนเป็นเด็กผู้หญิงนะครับ ก็เริ่มเป็นแบบเป็นเด็กสาวแล้วตอนนี้ อันนี้เนี่ยแขวนก่อนเลยได้ไหม เออ เป็นระเบียบดิ แล้วก็ โอ้โห มีคอมพิวเตอร์ด้วยครับ วางนี่เลยแล้วกันนะ คอม จอคอม กล่องกี่กล่องวะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด กล่อง โอ้โห ยังเยอะ อะไรอะโปสเตอร์เหรอ เอ่อ อาทิตย์นี้แล้วกัน หนังสือ เรียงด้านบนไปแล้วกันนะ อันนี้คือ คีย์บอร์ดเหรอ <laughs> ไม่รู้ใช่ป่ะนะ หรือไม่ก็เป็นเครื่องดนตรีไหมเออ อันนี้กล่องอะไรอะ เออผมดูไม่รู้เรื่องว่ะ <laughs> กล่องอะไรก็ไม่รู้ วางไว้ก่อนแล้วกัน อยากรู้ว่ามีของอะไรบ้าง โอเค กล่องหนึ่งผ่านครับ กล่องสอง ดินสอวางนี่ หนังสือเล่มเล็ก อ่ะวางซ้อนกันไปเมาส์ อันนี้คืออะไรไม่รู้นะเดี๋ยววางไว้ด้านบนก่อนแล้วกันถ้างั้น เอ่ออันนี้ที่รองเมาส์หรือเปล่า เออใช่ใช่ใช่โอเค ไม้บรรทัด อ่ะวางนี่ หนังสือ ยาวไปครับหนังสืออ่ะ เรียบร้อยกล่องถัดไป กระเป๋าเดินทางกระเป๋าทำงานวางไว้ใต้นี้แล้วกัน ใต้โต๊ะ อันนี้ เหมือนเป็นหูฟังนะเป็นซาวเบลนะครับ อันนี้นี่วางไว้เอ่อข้างหัวนอน เสื้อ แขวนไปครับ อ่า อันนี้ก็กางเกงใช่ไหมกางเกงยีน กระปุกหมู วางตรงนี้แล้วกันได้ไหม เออ เสื้อแขวนไปครับ ของเล่นยังมีเหรอเอาวางนี่ ไม่ก็วางแบบวางหน้าคอมได้ไหม อ่ะ เกงยีน ลูกฟุตบอล อ่ะไว้นี่แล้วกัน หนังสือสมุดโน้ตต่างๆครับเสื้อ เรียบร้อยกล่องถัดไป รูปภาพ ไว้นี่แล้วกัน ตุ๊กตาก็ยังมีนะ เอ่อ วางไว้ตรงนี้ได้ไหม แปรงสีฟัน แปรงสีฟันเดี๋ยวไว้ตัวนี้ก่อนแล้วกัน ยาสีฟัน หุ่นไม้ อ่ะวางนี่ โอ้วิทยุครับ วางตรงนี้แล้วกัน โอเคเหยียบหน่อยนึง กางเกงยีน รองเท้า อ่าวางนี่ เอ้ยนี่อะไรอ่ะ เออมองไม่ออกแฮะว่าคืออะไร เป็นชั้นอะไรก็ไม่รู้นะ รองเท้าอีกข้างหนึ่ง โอเค รองเท้าบูท งั้นเดี๋ยวลูกฟุตบอลวางนี่ก่อนละกัน เท้าบูทวางนี่ เลขข้างอยู่ไหน <laughs> มันไม่ไม่เก็บมาพร้อมกันเหรอฮะเอาเสื้อ อ๋อเสื้อพับได้ด้วยนะ เอ่อไว้ข้างบนแล้วกันถ้างั้น อันนี้น่าจะเป็นนาฬิกาปลุกไป วางนี่ ปลุกหมูออมสินวางนี่แล้วกัน โอเค เสื้อ เสื้อเพียบเลยครับ โห เยอะนะเสื้อ เยอะมาก รถของเล่น อ่ะ วางนี่ หอไอเฟล วางตรงนี้ เสื้ออีกแล้ว อันนี้น่าเป็นแบบ อ๋อ เป็นชุดนอนป่ะ เออ ชุดนอนวางข้างล่างแล้วกัน โอเค อันนี้ก็ชุดนอนอีกแล้วนี่ โอเค งั้นวางนี่ เอ่อ อันนี้เป็นถุงเท้าหรือเปล่า อ่ะ ถุงเท้า ไอ้ถุงเท้าหรือกางเกงใน <laughs> ไม่มั่นใจแฮะ เออ มันคืออะไรไม่รู้อ่ะ ใส่ไปก่อนแล้วกัน กระดาษเช็ดชู่ครับ วางนี้ หนังสือยังมีครับ อ่ะ เสื้อ กางเกงยีน โอเค เดี๋ยวสองกล่อง เอากล่องนี้น่าเป็น ซี พี ยู ใช่ไหม โอเค แป๊บหนึ่ง อ่า วางนี่ กระเป๋า กระเป๋าวางนี่แล้วกัน อ่ะ กล่องสุดท้ายครับ โอ้โห บาร์นี่น่ะ งั้นเดี๋ยวบาร์วางไว้ชั้นล่างแล้วกัน โอเค โอ้ จัดไป โปสเตอร์ เกมบอย อ่ะ วางนี่ ตุ๊กตาแมววางนี่ อันนี้เป็นพวกหนังสือนะ ก็วางไว้ด้านบนครับ ยางลบวางไว้ตรงนี้ เฮ้ย อะไรอ่ะ เหมือนเป็นกล่องเหรอ กล่องอะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็พวกถุงเท้า ไม่ก็กางเกงใน อันนี้เป็นถุงเท้ามากกว่าไหม เป็นคู่กัน อ่า โอเค แต่ที่มีโบน่าจะเป็นกางเกงในนะ <laughs> เครื่องปิ้งขนมปัง เอาวางนี่แล้วกัน โอ้ สีมันก็แบบคนละสีเลยแฮะ รูบิกยังตามมาครับ วางไว้ตรงนี้ อ่า สีเหลืองก็มี เสื้อ เอ่อ รูป แปะไว้ตรงนี้ อ่ะอันสุดท้ายปะ โอเคหมดครับ ก็เหมือนว่าจะไปต่อได้นะ อ๋อมีห้องครัวด้วยครับอันนี้นะ ห้องครัวห้องน้ำ ห้องนอน เหมือนอพาร์ตเมนต์เลยแฮะ งั้นก็ห้องครัวก่อนแล้วกันเปิดดิ แก้ว แก้ววางไว้ตรงนี้ อ่ะจัดไปครับแก้ว โหแก้วเยอะจัง อันนี้น้ำตาลวางนี่ จาน เอ่อจานวางไว้ด้านบนแล้วกัน ชามช้อนไป โอเคเรียบร้อยครับกล่องถัดไป ไอ้เป็นผ้าปะผ้าเช็ด อะไรพวกนี้ วางนี่แล้วกัน ช้อนส้อม วางนี่ มีด หรือว่าลิ้นชักมันเปิดได้ไหมเอาได้นี่หว่าโอเค เก็บนี่ดิ เออ เอออันนี้เหมือนเป็น ผ้าใช่ไหม ผ้าหรือกระดาษ <laughs> กระดาษโน้ต วางนี่ที่ล้างมือ ล้างจาน อันนี้อะไรยาฆ่าแมงสาบปะ ไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่านะ ไว้ข้างในแล้วกัน เออเหมือนเป็นเตานะอันนี้ เขียง เขียงวางนี่ หม้อ อืม หม้อไว้ด้านล่างแล้วกัน โหหม้อใหญ่ อันนี้ก็ไว้ตรงนี้ได้ไหมอ่า น้ำมันพืช ด้านบน อันนี้คืออะไรเนี่ย เออมองไม่ออกนะว่าคืออะไร เป็นที่แรปปะ เออเหมือนเป็นที่แรปนะวางไว้นี่แล้วกัน เอออันนี้ ไม่รู้แฮะคืออะไร <laughs> วางนี่ก่อนแล้วกัน ตะหลิว ใส่นี่ไปตะหลิว อีกกล่องหนึ่งเอ้าเดี๋ยวคีย์บอร์ดนี่ คีย์บอร์ดมาเฉย งั้นแสดงว่านี่อาจจะเป็นของเล่นหรือเปล่าเป็นเหมือนแบบ อืม เครื่องดนตรีเหรอใช่ไหมที่แบบกดแล้วมีเสียงอะ น่าจะเป็นอย่างนั้น วางนี่ได้ไหมเออ จาน ถ้วยชาม แก้ว มีด เอ้ยอันนี้มันหั่นได้ไหมเออ ช้อนไม้ วางนี่แล้วกัน อันนี้มันเป็นพวกช้อนตวงปะไม่มั่นใจ มาไว้ข้างบนแล้วกันอ่ะสกอตไบรท์ เอ่ออันนี้เหยียบไปนี่แล้วกัน กาน้ำ อ่ะวางนี่ เอารองเท้าบูทนี่ไงอีกข้างหนึ่ง <laughs> เออ โอเค เอ่อที่ขูด วางไอ้นี้เครื่องไม้เครื่องมือเก็บไปนี้ดีกว่า อืม แก้ว แก้ว จานเล็กซ้อนได้ไหมไม่ได้จานเล็กวางบนนี้แล้วกัน อ๋อชั้นบนก็วางได้เหรอโหงั้นก็ ที่เหลือเพียบเลยดิเออที่อย่างเยอะ โอเคเรียงไปครับ เกลือ อ่ะ อันนี้ผงอะไรไม่รู้วางไว้ <laughs> พริกไทยหรือเปล่า กระดาษเช็ดชู่เหรอ กระดาษเช็ดชู่ได้เป็นห้องน้ำไหมหรือไม่ก็อันนี้เป็นแบบกระดาษที่เอาไว้ทำอาหารน่ะอืม ไม่จริงไม่น่าวางนี้เลยเดี๋ยวกระดาษเปียก <laughs> หาที่วางก่อน อืม อันนี้ไงนี่ไง วางกับแก้วก็ได้ ช้อน อ่ะใส่เข้าไป เรียบร้อยครับต่อไปก็เป็นห้องน้ำนะ ห้องน้ำมีกล่องเดียว ผ้าขนหนูใช่ไหมอันนี้ โอเค สบู่ เอ่อแก้วแปรงฟันปะ นี่อะไรอะ ไหมขัดฟัน น่าจะใช่น้ำหอม อันนี้เหมือนเป็นพวกแปรงขัดนะครับก็เก็บไว้ด้านในแล้วกัน แชมพู วางนี้ได้ไหม กระเป๋าพยาบาล First Aid ก็ไว้ด้านในนะ โอเค เอาบาร์แฮะ บาร์เก็บนี่ อันนี้อาจจะเป็น ยาใช่ไหม แชมพู สบู่ แปรงวางนี่แล้วกัน แต่ทิชชู่ โอเค ผ้าขนหนู แขวนได้ อันนี้ อ๋อ ผ้าอนามัยก็วางนี่แล้วกัน อันนี้คือถังขยะ เสียบนี่ กระทะ โอเค อ่ะ หมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูสิ่งของว่าอะไรไม่ถูกต้องนะ เครื่องปิ้งขนมปังเออ ไปที่ห้องครัวดิ โห ไม่ถูกหลายอย่างเหมือนกันนะเนี่ย อืม อันนี้มันคืออะไรผมไม่มั่นใจว่ะ มันคือผ้าเหรอหรือคืออะไรอะ กระดาษก็ไม่ได้แฮะ กระดาษรวมนี่ได้ไหม ขอแบบ โยนมานิดนึง อ๋อใส่ได้แค่แบบสองอันนะ อืม อันนี้มันคืออะไรอ่ะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ใส่ไม่ได้แล้วว่ะ เต็ม เอ้า วางนี่ได้แฮะ โอเคก็วางนี่แล้วกัน อันนี้ มันคืออะไร ไม่รู้ ยาสีฟัน แปรงสีฟัน อ่า ใส่ถ้วยไป โอเค ห้องน้ำอะโอเคแล้วนะครับ ห้องน้ำอะ ต่อไป กา อืม แขวนได้ไหม ไม่ได้ เอาวางข้างบนได้ด้วยแฮะ อันนี้มันคืออะไร ตู้เย็นหรือเปล่า ไม่ใช่ เอ้ยมันก็คือไอ้สกอตไบใช่ไหม เออน่าจะใช่นะ เก็บนี่ โอเค เหลือห้องนอนครับ คือตัวนี้วางนี่ได้ไหม อ่าได้ครับ แล้วก็ฟุตบอล วางข้างบนได้ด้วยนะ วางนี้ได้ปะ โอเค เหลืออันเนี้ยไม่รู้คืออะไร เออ คืออะไรวะ <laughs> อืม เอ้า ผ่านเฉย <laughs> โอเคก็จบ demo แล้วนะครับ มีเท่านี้นะ ผมมันก็เพลินดีนะในใครชอบแบบชอบจัดของจัดบ้านผมว่าน่าจะเหมาะเลยนะ มันก็อิสระดีนะครับ วางได้ค่อนข้างเยอะเลย โอเคครับ ก็เดี๋ยวเกม Unpacking เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย